โอเคค่ะอัดเสียงแล้วนะคะ
เอ่อ พอดีเมื่อ พอดีเออเดี๋ยวดิฉันจะแจ้งรายละเอียดให้คุณทราบนะคะ ว่าทำไมทางเราเนี่ยถึงได้ติดต่อหาคุณนะ
ค่ะพูดเลยค่ะ
ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ได้บุกจับกุมนายสิทธิชัยสุขปานผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและยาเสพติดนะ ได้พบบัตร เอ ที เอ็ม และสมุดบัญชีธนาคารกรุงศรีที่มากกว่า สามสิบ รายการนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ มีเลขบัญชีที่ลงท้ายด้วย เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง เปิดภายใต้ชื่อของคุณ และนายสิทธิชัยสุขปานได้กล่าวหาว่าคุณนะคะ เป็นคนเปิดบัญชีนี้ให้แก่เขาเพื่อทำการฟอกเงิน ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
บัญชีอะไรเหรอคะเก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
บัญชีธนาคารกรุงศรีค่ะ
บัญชีธนาคารกรุงศรีแล้วอันนี้ได้ข้อมูลมาจากบัญชีธนาคารกรุงศรีเหรอคะ
เอ่อคือเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ ได้บุกจับกุมนายสิทธิชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้พบสมุดบัญชีธนาคารกรุงศรีที่มากกว่า สามสิบ รายการนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะ มีเลขบัญชีของ มีเลขบัญชีที่ลงท้ายด้วย เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง ตกภายใต้ชื่อของคุณนะคะ
ขอเลขที่บัญชีเต็มๆได้ไหมคะ
คือทางเราอะค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่เอ่อหน่วยประสานงานนะคะ ได้รับข้อมูลมาแค่นี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณรู้จักกับนายสิทธิชัยบ้างไหม
อันนี้ได้ได้ดูข่าวบ้างไหมคะพี่
ข่าวอะไรอะคะ
ข่าวข่าวเรื่องนายสิทธิชัยสุขปานนะคะ
ไม่ได้ดูเลยค่ะ พอดีหมดแต่โทรอย่างเดียวเลย ไม่ได้ดูข่าวเลยค่ะ
อ๋อ มัวแต่โทรอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ยุ่งมากเลยค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> วางไปแล้วจ้า